สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้านสาระ DeeDee อีกเช่นเคยนะครับนะคลิปนี้นะครับมาดูนะครับ ไฟกระพริบนะครับของ Epson L สามสองหนึ่งหก นะครับนี่ครับไฟมันกระพริบทั้ง power ทั้งหยดหมึกทั้งกระดาษนะครับ ถ้าเกิดอาการแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ มันอาจจะมีอะไรติดที่เครื่องนะครับ กระดาษอาจจะติดหรือมีเศษอะไรติดอยู่ที่เครื่องนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเกิดจากการนะครับทำงานที่ผิดพลาดนะครับ เพื่อนๆลองปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องไปก่อนนะครับ จากนั้นลองเปิดเครื่องใหม่ดูนะครับนะครับอย่าเพิ่งสั่งปริ้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันยังเครื่องยังทำงานอยู่ รอให้ไฟนิ่งนะครับ ถึงจะเป็นสถานะที่พร้อมในการทำงานนะครับเนี่ยครับไม่ดับหรอแสดงว่าไฟไม่ดับนะครับ แสดงว่าต้องเกิดอาการการผิดปกติอะไรเกิดขึ้นนะครับ อาจจะมีกระดาษติดหรืออะไรนะครับอ้าวมาแล้ว อันนี้ติดทั้งสามเลยนะครับ นิ่งทั้งสามตัวเลยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นกระดาษติดนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเขย่าเขย่าดูก่อนนะครับอืมครับจากที่เคาะมานะครับเพื่อนๆดู มีเศษแมลง แมงงแงงอะไรก็ไม่รู้นะครับ มด มีเหาด้วยมั้งนี่นะครับ โอ้ อันนี้แค่เคาะแค่ครั้งเดียว ครั้งสองครั้งนะครับ ผมว่าน่าจะมีเยอะอยู่นะครับ อืม น่าจะเจอแล้ว เดี๋ยว ผมคิดว่าผมน่าจะเจอแล้วแหละ เดี๋ยว ขออนุญาตเปิดไฟแป๊บหนึ่งครับ อืมอืม รู้สึกมันแปลกๆนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ย อันมันจะมีสี เห็นไหมฮะ <coughs> ส่องไปในตัวเครื่องตรงเนี้ยที่ดึงกระดาษนะครับ มันจะมีสีชมพูชมพูเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ นี่เป็นอาการเมื่อกี้กระพริบนะครับ ตอนนี้มันค้างอยู่นะครับ ค้างทั้งหมดเลย ทั้ง power ทั้งหมึก ทั้งกระดาษนะครับ เนี่ย แล้วพอมาดูตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็นสีชมพูชมพูเห็นไหมครับ จะลองหาอะไรเขี่ยมาดูนะครับ จะลองใช้ปากกา เขี่ยมันดู นะครับปากกาเขี่ยมาดู ดูว่ามันคืออะไร โอ้ นี่ครับ มันตกเข้าไปในเครื่องนะครับเป็น เนี่ยครับมีเศษกระดาษนะครับมันตกเข้าไปในเครื่องนะครับนี่ เห็นไหมครับ พอมันตกเข้าไปมันก็ นะครับแจ้งอาการเลยครับว่า ไม่สามารถที่จะใช้งานเครื่องปริ้นได้นะครับนี่ นะครับ เพราะฉะนั้นฝากพวกเราที่ใช้เครื่องปริ้นนะครับก็ดูแลรักษาดีๆนะครับไม่ได้ใช้เราก็หาอะไรมาปิด โดยเฉพาะช่องนี้นะครับมัน มันมันมันควรที่จะปิดนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้เห็นไหมครับเขามีตัวนี้ปิดให้เนี่ยเราปิดเลยครับ อ่าหรือทางที่ดีนะครับหาผ้ามาปิดให้มันสนิทหมดเลย นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมัน จิ้งจกตุ๊กแก อะไรมันเข้าได้หมดเลยครับงูเขียวงูอะไรก็สามารถเข้าได้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ในกรณีนี้เห็นไหมครับนี่ นะครับ เข้าไป นะครับแล้วก็อาจจะมีบางคนนะครับก็อาจจะมีพวก คลิป <laughs> นะครับพวก ลูกแม็กต่างๆนะครับเนี่ยเข้าไปในช่องนี้ไม่ได้นะครับทำให้เครื่องเราพังได้ง่ายๆเลยนะครับ อ่าทีนี้ นะครับเมื่อกี้ถ้าไม่เคาะดูก็ไม่รู้นะครับนี่นอกจากมาลงแมลง แล้วนะครับก็ยังมีตัวนี้นะครับอ่าทีนี้เรามาดู นะครับพอเราออกมาได้แล้วเนี่ย มันจะหายหรือว่ามันยังถ้าไม่หายก็แสดงว่ามีอีกนะครับปิดเครื่องครับ นี่ครับ จากนั้นลองเปิดใหม่ ทีนี้มันก็จะเช็คสถานะ ถ้าไฟค้าง แล้วไม่มีไฟอื่นติด แบบนี้จบครับ แสดงว่าเครื่องพิมพ์ของเราใช้งานได้ปกติแล้วเห็นไหมครับนี่ กระดาษ แผ่นเดียวนะครับเล็กๆเนี่ย นะครับ เนี่ยทำให้เครื่องพิมพ์ของเราใช้งานไม่ได้เลยเห็นไหมครับนี่แต่ตอนนี้เราออกมาได้แล้วนะครับก็ สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวลองดูว่าปกติจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลอง ใส่กระดาษไปดู อ่ะ ลองสั่งปริ้นดูนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นก็ขอฝาก นะครับ ฝากเพื่อนๆเลยนะครับ ที่ใช้งานเครื่องปริ้นนะครับ ก็ อย่าพยายามนะครับ นะให้มีอะไรก็แล้วแต่นะ มันเข้าไป ในช่อง กระดาษของเรานะครับ เหมือนเช่นกรณีนี้นะครับ ไม่ได้เลยนะครับ นะไม่ว่าจะอะไรทั้งนั้นนะครับ นาฬิ แหวนนะครับ นาฬิกา นะครับ แว่นตาอะไรก็ช่างนะครับ ห้ามให้มันเข้าไปเด็ดขาดนะครับ บางคนทีวีตู้เย็นก็ตกเข้าไปในนี้ก็ไม่ได้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับ ใช้งานเสร็จแล้ว ปิดแล้วก็หาผ้ามาปิดให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ คงจะเป็นประโยชน์นะครับ คงจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนะครับ นะครับ แค่นี้ก็ทำให้เรา เสียเงินได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่รู้วิธีการแก้ไข นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากด้วยนะครับ ไฟกระพริบ ทั้ง power ทั้ง หมึกทั้งกระดาษนะครับ แสดงว่าเครื่องเรามีปัญหาในเรื่องของอาจจะมีเศษวัสดุอะไรก็แล้วแต่ มันเข้าไปนะครับ ค้างอยู่ในเครื่อง หรือถ้ามันไม่กระพริบมันค้างทั้งสามตัว ก็ เช่นเดียวกันนะครับ อาการก็น่าจะแบบว่ามีอะไรเข้าไปอยู่ในเครื่องของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวที่เป็นปัญหาตัวที่มันเข้าไปเอาออกมานะครับ อาจจะเคาะเคาะนะครับ เอียงเครื่องปริ้นเคาะเคาะ นะครับ เอาไฟฉายส่องดูนะครับ เผื่อมีเศษอะไรเราก็ดึงออกมา จากนั้นทำการปิดเครื่อง แล้วก็ลองเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ ถ้าเปิดขึ้นมาใหม่แล้ว ไฟที่ power มันติดแล้วมันค้าง ไฟแบบนี้แสดงว่า เรามาถูกทางแล้วนะครับ เราแก้ปัญหาได้นะครับ แบบนี้ นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับดูแลรักษาเครื่องปริ้นของเราให้ดีๆนะครับ เราจะได้ใช้ได้นานๆนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆที่รับชมนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับร้านสาระดีๆของเรานะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ